เป็นไงบ้างครับ
อะไรแม่งจะไปสั่งขี้มูกเชี่ย
โอ้วิดีโอมัวมาก
กระดาษทิชชู่ไม่มีแล้ว
เป็นไงบ้างครับ
ขี้มูกเต็มเลยครับ
วันนี้วันอะไรวันนี้วันอะไรวันพุธเนาะ
วันนี้วัน
นะแต่
พุธ
พุธ
เป็นไงบ้างครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพุธนี้
มันครับ
เอ้ยทำไมเสียงพิธีกรเป็นอย่างนั้นน่ะ
มันครับ
แล้วคุณสุดท้ายนะครับ
ทำไมล่ะครับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ความรู้สึกตอนนี้เฉยๆชิว
ไปชด
ๆไม่จริงๆ เมื่อคืนนี้นอนตอน6 โมงเช้าตื่นมา8 โมงทำงานต่อโอ้โห
หี6 โมงเช้า
โอ้ยเก่งเก่งเก่ง
เอาอย่า ไอ้คนนอนก่อนอ่ะเสียงคอกคอกเลยอ่ะ
อะไรคืนแรกมึงก็นอนก่อน
เสียงไม่ออก
ยังไงกูนอนคืนสุดท้าย
โอ้3 วัน 3 วัน เฟซบุ๊ก
เฮ้ยทำไมปากกูอยู่ตรงนี้
เอาเฟซบุ๊ก
ก็หลอก
อ้าว
ว่าเพียง
เพลงคลาสสิกมาก มาแล้วครับไปสั่งขี้มูกมา3 วันรู้สึกยังไงบ้างครับ
กูจะตาย
เอ้ยไม่ใช่สิคุณต้อง2 วันสิ
2 วันเอง
2 วันรู้สึกยังไงบ้าง จะไปไหน
เอาน้ำ
2 วันรู้สึกยังไงบ้าง
จะตามมาทำไมเนี่ย
2 วันรู้สึกยังไงบ้าง
โอ๊ย จะไปรู้เลย แม่งหายใจไม่ออกด้วยอยู่กับไอ้แหบตัวหนึ่งไอ้ข้างหน้าเหมือนม้าตัวหนึ่งแล้วก็ไอ้คนเหมือนเกย์ตัวหนึ่ง
โอ้โห
ไอ้นี่มันม้า ไอ้นี่มันเกย์ คนแหบก็รู้ๆกันอยู่ไม่ต้องเห็นหน้าตาเขาดี
ไอ้แฮป ไอ้แฮป ความสุขใจ
นี่คืออาหารว่าง
เสียงนี่น่าสงสารมากเลย
อาหารว่างนะครับ ไปร้องเพลง ไก่จ้า
เฮ้ยมึงถ่ายไปด้วยเนี่ยไม่มีตังค์ซื้อลิขสิทธิ์
ฮะ
ไม่มีตังค์ซื้อลิขสิทธิ์ อีก5 วัน
ใช้ของ อะไรนะเดี๋ยวนะ
ผิดกฎหมายชื่อด้านนั้นไม่มี
Buy now เหลืออีก5 วันนะครับ โปรแกรม อะไรวะแฟลชเหรอแฟลช เดี๋ยวเอาอีกสักนาทีหนึ่ง5 นาทีขึ้น YouTube
นนท์ครับ ไม่ทราบว่าจะไม่คิดเปลี่ยนเพลงเลยเหรอครับ
เพลงเขาคลาสสิก
ขอแนวป๊อปหน่อยได้ไหมครับ
ขอสัญญา นอนแล้ว
ไม่นอน
ขณะนี้ เวลา 6 นาฬิกา สภาพแต่ละคน ไม่ไหว
ปิดกล้องได้แล้วมั้งถูกป่ะ
เดี๋ยวอีก10 วิ IT Genius